ทัวร์แบบสุ่มสัปดาห์นี้เราขอพาทุกคนมาทัวร์กันที่ชุมชนบ้านโคกเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ชุมชนเก่าแก่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางอารยธรรมของโบราณรวมไปถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่น่าสนใจมากมายส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามพิธีกรของเราไปกันเลยครับ
เย้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับอ่องอ่องและรายการทัวร์แบบสุ่ม กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้อ่องพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ปราสาทเมืองต่ำนั่นเองนะครับ อยู่ที่ชุมชนบ้านโคกเมืองนั่นเองนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่มีความสวยงามที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะ แต่วันนี้เนี่ยอ่องไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะอ่องนัดชายหนุ่มมาด้วยหนึ่งคน เป็นชายหนุ่มที่ตอนนี้เนี่ยกำลังโด่งดังมากใน TikTok เป็นเชฟ ต้องไปเดินตามหาหน่อยนะทุกคนไปครับ
สำหรับปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้เป็นโบราณสถานเก่าแก่อายุราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่มีอารยธรรมแบบของโบราณและเป็นศิลปะแบบบาปัวความโดดเด่นคือรูปปั้นพญานาคห้าเศียรศีรษะเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับและบริเวณโดยรอบมีสระน้ำหักมุมประจำอยู่ทั้งสี่ทิศของตัวปราสาทนั่นเองครับ
น้องอินน้องอินน้องอิน
โอ้โห พี่เอาสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บทำอะไรอยู่เมื่อกี้ทำอะไรอยู่
กำลังถ่ายภาพอยู่เลยครับ
ถ่ายภาพอะไรครับ
เพิ่งมาบุรีรัมย์ครั้งแรกครับยังไม่เคยเห็นก็เลยแบบถ่ายภาพเก็บไว้
อ่า ครับ ประเด็นคือเขามีมอเตอร์ไซค์เขาเข้าไปชุมชนได้
อืม
พวกเราจะเข้าชุมชนยังไงน้องอิน
นี่ครับผมเตรียมจักรยานมาให้เรียบร้อยแล้ว
ก็จักรยานขี่เองไปจ้ะไปไปไป
ไปเถอะไปไปไป อ่ะ
เราอยู่กันที่จุดที่เราจะมาทำผ้าบาลายหมักโคลนหรือสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าผ้าบาลายพันปี
อืม
ควรจะต้องอนุรักษ์แล้วก็ถ่ายทอดสืบสานไว้ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราเลยจะมาเรียนรู้หน่อยหนึ่งว่าทำอย่างไร
อืม ดีครับดีมาก
ขอเชิญคุณแม่นวลจันทร์ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
แม่จ๋าอะไรคืออะไรบ้างจ๊ะแม่
อันนี้ก็คือเปลือกมะพูดจะเป็นเปลือกไม้ เปลือกมะพูดนี้จะได้เป็นสีเหลือง อันนี้จะเป็นฝาง
จ้ะ
อ่านี่ดูเหมือนสีแดง
สีจะแตกต่างกัน
ฟาง
เนาะ
ไป อันนี้จะเป็นสีชมพู
ให้สีอะไร
ดาวเรือง เราก็จะมาต้ม เสร็จแล้วก็จะเป็นสีเหลือง
จ้าอันนี้แหละจ้า
อันนี้จะเป็นเมล็ดทำแสด
อ่า
คำแสด
เหมือนเงาะไหม อันนี้ก็จะเป็นเปลือกประดู่ เป็นสีชมพู
อ๋อ
ครับ
ถ้าเราไปหมักโคลนก็จะเป็นสีเปลือกมังคุดโคลน
อ๋อ
จ้า
นี้ที่เราได้มาจากบาลาย
น้ำตาลนะครับ
จ้าโคลนไหมครับ
ฤาษี ต้องหมักโคลนค่ะ เพื่อผ้าจะได้นุ่ม
อ่
อ
อยู่คื
า
ม
งทน
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
แม่จ๋
ับสวัสดี
ะสวัสดี
า
ครับ
ค่ะ
แม่เป็นมือทำข้าวแต่นเลยนะครับถามแม่ตุแม่มนเลยว่าข้าวแต่นที่บ้านเราที่บุรีรัมย์เนี่ยที่ชุมชนเรามันต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ใช่แล้ว
มันต่างเพราะว่าข้าวเราเป็นข้าวภูเขาไฟค่ะมีแร่ธาตุ
อ่า
ข้าวภูเขาไฟ
มากมายเลยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือกระฉีกค่ะ
อืม
กระฉีกกุ้งจ่อมค่ะ
งั้นเราไปผัดกันไหมคุณแม่
ได้ค่ะ
ไปจะได้เอามาแต่ง
อ่ะไปจ้ะไปกันครับ
สำหรับอาหารขึ้นชื่ออย่างกุ้งจ่อมนั้นถือว่าเป็นของดีของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของเมืองบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้นะครับแต่ใครจะคิดว่ากุ้งจ่อมเครื่องจิ้มของคาวนั้นจะถูกหยิบมาพัฒนาให้กลายมาเป็นของหวานอยู่บนหน้าขนมอย่างขนมแต่นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการต่อยอดที่เพิ่มมูลค่าภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยครับ
กุ้งจ่อมผัดสมุนไพรฝีมือโดยเชฟอ่องอ่องสุดน่ารัก
จริง เออ เมนูถัดไปครับมาชิมของผมกันบ้าง
เฮ้ยไหนอะไหนอะ
นี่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 เป็นแกงอ่อมปูนาเนาะ
อืมกินดีมากใครอยากมาเที่ยวที่นี่นะครับก็สามารถมาติดต่อเชฟเขาได้เลยแต่ว่าตอนนี้
อืม ใช่แล้ว
เราขอกินก่อนเนาะคุณผู้ชมเนาะ
และกิจกรรมของบ้านโคกเมืองยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะยังมีฐานการเรียนรู้ต่างๆอีกมากมายทั้งการทอเสื่อยกลายที่มีเอกลักษณ์เป็นลายซุ้มประตูเมืองต่ำและลายเฉพาะของจังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วยหรือถ้าใครไม่จุใจที่นี่ก็มีโฮมสเตย์ไว้บริการสำหรับคนอยากดื่มด่ำบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวบ้านอีกด้วยล่ะครับ
สนุกสนานมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับแต่เสียดายเวลาหมดแล้วนะจ๊ะน้องอินเป็นไงบ้างมากับพี่อ๋องครั้งแรกรู้สึกไงบ้างจ๊ะ
สนุกมากครับประทับใจมากๆเลยอาหารที่นี่มีเสน่ห์แล้วก็อร่อยมากๆครับ
ถูกต้อง อินครับฝากผลงานนิดนึงติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ติดตามอินนะครับผ่านทุกช่องทางนะครับ search คำว่ากำลังอินได้เลยนะครับเจอทุกช่องทาง Facebook Instagram TikTok นะครับไปดูกันได้
และที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่ทำให้เราได้มาเจอกันแบบนี้ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บติดตามได้ใหม่นะครับครั้งหน้าจะได้เจออินอีกไหมไม่รู้ต้องรอติดตามกับรายการทัวร์แบบสุ่มนั่นเองนะครับวันนี้อ๋องและน้องอินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย